สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ อยู่กับผมครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายข้างทางครับ หมายด้านหน้านี่ครับ หมายนี้ไม่ได้เข้ามานานพอสมควรครับ ดูว่าน้ำยังเหลืออยู่หรือเปล่าครับ แต่ฝั่งนี้ก็มีน้ำนะครับ แต่ไม่ค่อยมีปลาครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านนี้ดีกว่าครับ ว่าน้ำยังเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าไงก็เดี๋ยวตัดเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไม่ได้เข้ามานานครับ น้ำเหลือน้อยเลยครับ โดนแล้วครับ ตีไม่กี่ไม้เองครับ รู้สึกว่าน่าจะสองไม้ครับ ไซส์โอเคเลยครับ น้ำลดลงไปเยอะเลยครับ นี่ครับตัวปลา สักครู่นะครับ ไซส์สวยอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อว่าจะมีตัวเพิ่มด้วยครับ มาแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับ คันปลายไกด์ครับ สักครู่นะครับ ไซส์ เล็กกว่าตัวแรกครับ แต้มที่สองครับ ลมก็เริ่มจะมาแล้วครับ อีกหนึ่งอุปสรรคครับ ไม้แรกก็นู่นเลยครับ ยอดหญ้าครับ จุดนี้มันพุ่งมาเลยครับ สักครู่นะครับ อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ครับแต้มที่สาม ตัวนี้มัน พุ่งมากัดตรงข้างหน้านะครับผมเห็นมันพุ่งมาเลยหยุดเหยื่อไว้ให้มันกัดครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ กับหมายตรงนี้นะครับ หมายข้างทางครับ ได้ปลามาทั้งหมดก็ สามแต้มครับก็หมายตรงนี้ ด้านหลังผมนี่เป็นถนนนะครับ ด้านบน วันนี้ต้องขออนุญาตนั่งปิดคลิปแล้วครับเมื่อยมากครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ กับหมายข้างทางหมายนี้ครับ รถค่อนข้างเสียงดังครับประทานโทษด้วยแล้วกันครับ ก็ปลาที่ได้ทั้งหมดก็สามแต้มครับ ตามในคลิปเลยครับ ถ้ายังไงก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ รถมาสักครู่นะครับ รบกวนกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มีน้องๆนักตกปลาวนมาหาครับ สายเดียวกันครับ
ทำซาดิส
ได้ตัวยัง
ยังไม่ได้เลยพี่
ไปตกที่ไหนกันมาครับ
ไปทุกที่เลยครับ
ไปทุกที่
พี่ทำคลิปด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ช่องอะไรช่องอะไรพี่
ช่อง NATCHA FISHING CHANNEL ครับ มันเป็นภาษาอังกฤษอะ
เฮ้ยขันซาดิสจริงด้วย เต้นเต้นค้นหาชื่อช่องนี้
ลองดูเปล่า
ไม่มีเน็ตอะ
ลองจับดูเปล่า
โอ้โห ลอกอะไรนะ โอ้ยเอาซาดิส เอาพัดด้วย
เขาชื่อช่องอะไรนะ
น้องๆกำลังชื่นชมชุดคันเบ็ดอยู่ครับ พอดีเจอน้องๆนักตกปลาครับ
โอ้ยทวิน
ไปอยู่ตรงนู้นก่อนเร็วกี่คนสี่คนเหรอ
โอ๊คมานี่
ครับ
เดี๋ยวพี่คงให้ไม่เหมือนกันหรอกเดี๋ยวจับเอา
เอาของให้เดียว
เย้
ของให้เดียวติดอะไรเนี่ย
แตกเยียเว้ย
พอดีเจอน้องๆสนับสนุนน้องๆหน่อยครับ
มาจากเบ็ด เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องให้น้องๆเลือกครับ ได้คนแรกมาก่อน ใครก็ได้เอามือซ้ายหรือว่ามือขวา
นี่ครับ
เอาไป
แล้วกันนะ
อ่ะคนที่สอง
เต้นโอ้
เสียดายโอ้ได้กัน
โอ้
ซ้ายหรือขวา
ดี
โอเค
พี่จับอันนี้
ก็ดี
พี่จับอันนี้กับอันนี้ซ้ายหรือขวา
ไหนขวาครับ
อันอันนี้กับอันนี้
ไม่ไม่ไม่เยอะไอ้นี่ไหม ลูกฝนตกอ่ะ
อ่ะคนต่อไป
กิด
เอาไปเลยอ๊อก
กิดอะไรมึง
มังกรขอคนไทย
ซ้ายหรือขวา
เอ้ยนี่เลยโอ้ยแม่อะไร
ซ้าย
เอาขวาครับ
ขวาอยู่ไหน
นี่
อ๋อขวาตัวเองใช่ปะโอเคอันนี้ทางซ้ายนะ ชัวร์นะ
เชื่อ
อ่ะ
โอ้ยตะวินตะวิน
โอ้ ย
โอเคครับ
เอ้ยกระดีกระดีโอ้โหเสียดายได้กระดี
แบ่งใจน้องๆไปตกปลาครับ
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อน
ครับขอบคุณครับ
ครับผมเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีโชคดี เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าถ้าเกิดเจอก็แวะทักทายกันได้
ขายไปแต่เดี๋ยวไม่ได้เสื้อเต็ม เราเรียก
ไปแล้วครับน้องๆ